เหมือนกันนะจังหวะเขาเบี่ยงหมัดมา
ครับผม
เตะซ้ายเตะขวาวันนี้ต้องบอกว่าอร่อยแค่
ครับ
เตะซ้ายหนักๆตอนที่เราเตะเขากระเด็นล้มทั้งยืนแล้วเขายังขึ้นมาสู้แล้วแบบ ยังมีแรงนี่เรา
ครับ
รู้สึกท้อรู้สึกถอดใจบ้างไหม
ก็ไม่ครับก็สู้ต่อครับ
ไม่เลยใช่ไหม ก็คืออ่ะเดินเข้ามากูก็เตะได้อีกอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
ครับผม
ผู้ชกเราเป็นไงบ้างวันนี้
ก็มาดีครับ
เนาะร่างกายเขาใช่นี่เขาบอกแค่แปดสิบเองนะ
ครับ ครับผมก็
เพราะเขาหยุดไปนาน
ใช่ครับผมแต่ผมซ้อมไม่ไม่ถึงอาทิตย์
นะแปดสิบ อืมอืมอืมแล้วก็
ได้สองสามวันครับ
เต้ไหนอ้างเลยไม่เป็นไงเลยมันซ้อมยังไงก็ดีเออ
การ การเตรียมตัวเราก็ไม่ไม่ไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกันเนาะ
ครับผมเหมือนกันครับ
ครับ
จากการเตรียมตัวกับ
ต่อไปมึงก็เตรียมตัววะเออ
อืมอืมอืม
เดี๋ยว
จากการเตรียมตัวและฟอร์มการชกวันนี้เนี่ยเราพอใจมากน้อยแค่ไหนเนาะ
ไม่ยังไม่พอใจครับ
เตรียมตัวน้อยแล้วชนะสวยๆแบบนี้ยังไม่พอใจ
ยังครับยัง
เพราะอะไร
ยังมันยัง
ยัง
น้องเพราะอะไร
ไม่ใช่มวยสไตล์แบบนี้
ยังหมดแรงครับยัง
อืมอืมอืมมันยังไม่ใช่ตัวตนของเราที่แท้จริง
ยังยังไม่ใช่ตัวครับใช่ครับ
อืมน้ำหนักนี้ก็น่าจะปล่อยๆมั้ง
ก็พอดีครับพอดีครับ
ปล่อยไหม พอดีใช่ไหมร้อยยี่สิบห้าพอดีเนาะอืมตอนนี้ในใจอยากจะขึ้นชั้นอยากจะอะไรไหม
ก็ได้ครับ
ได้
ยังยังยังไปเรื่อยๆก่อนจะห้าก่อน
ก็ขอทำร่างกายทำอะไรให้ดีครับ
อ่ะมีอะไรจะพูดกับแฟนมวยไหมครับน้อง
ก็วันนี้ก็ยังทำได้ไม่ดีครับ ไฟต์หน้าทำให้ดีกว่านี้ครับ
โอเคครับ ยินดีด้วยครับผม
ครับผมครับ
ครับดูเหมือนจะไม่ค่อยเป็นมิตรกันสักเท่าไหร่
ใช่
จังหวะทำได้มันไม่เคยได้เฮเลยอะไรหมดไหมครับน้อง หมดไหมหมดไหม
นิดหน่อยครับ
นิดหน่อยว่าแต่ว่าก็เดินไม่หยุดเลยเหมือนกันนะ
บวกเลย
อ้วกด้วยเหรออ้วกตอนไหนครับน้อง
เนี่ย
รออ๋อชกเสร็จ
ตอนลงมาครับ
แสดงว่าฝืนเต็มที่เลยใช่ไหมกัดฟันเดินให้มันหมดยกไปก่อน ให้ให้มันครบให้จบเกมไปก่อน
อ๋อ ใช่ครับ
แข้งซ้ายแข้งขวาเขาเราโดนเยอะนะวันนี้โอ้แต่อยู่ได้ ร่างกายดีมาก ดีไหมร่างกายหรือว่ายังไม่เข้าที่เข้าทาง
ก็ ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ
อืมอืมล่าสุดชกไปเดือนไหนจำได้ไหมกี่เดือนแล้ว
จำไม่ได้แล้ว
นานนานมากใช่ไหม
ครับ
อืมกลับมาครั้งนี้จากไฟต์นี้แล้วประเมินร่างกายตัวเองเป็นไงบ้างน้อง
ก็ดีอยู่นะครับ
ดีอยู่นะ ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ได้ครับไฟต์นี้
ประมาณเจ็ดแปดสิบครับ
อืมอืมก็ถือว่าโอเคนะห้ายกถือว่าเราเดินเดินไม่หยุดแล้วก็ทำได้ดีด้วย
ครับ
คิดว่าถ้าร่างกายเราร้อยเปอร์เซ็นต์วันนี้เกมจะจะออกมาแบบนี้ไหม
ไม่ครับ
น่าน่าจะสนุกกว่านี้นะจังหวะเร่งจังหวะอะไรพวกเนี้ยเนาะ
ครับ ใช่ครับ
โอเคครับน้องวันนี้แฟนมวยก็ชมเราเยอะเลยถึงแม้ว่าจะแพ้มีอะไรจะพูดกับแฟนมวยหน่อยครับ
ครับก็ขอโทษพี่น้อง FC ทุกคนด้วยนะครับที่วันนี้เต็มที่แล้ว เอาไว้ไฟหน้านะ
โอเคครับน้องเป็นกำลังใจให้ครับสู้ๆครับผม
ครับขอบคุณครับ
ครับผมผู้แพ้มาหากันเลยแล้วต้องบอกว่าทำได้ดีจริงนะครับทำได้ดีคุณแจ้งออกเลย